สวัสดีคุณผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Berserker Game และผมสตีฟ ล็อค แปด ในตำนาน ตอนนี้อยู่ในเกม League of Legends นะฮะ เรามาตะลุยโหมด URF กันนะครับ URF ก็คือโหมดโคตร buff ของสุดยอด super ultra mega buff
Into the night.
เอาง่ายๆเลย มันคือโหมดที่ไม่ใช้ mana นะครับ แล้วก็ cooldown ทุกอย่างเนี่ยลดลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และไม่ใช้ mana ด้วย นี่คือความ โคตร buff บอกเลย กูนี่บวกตั้งแต่เลเวลหนึ่งแหละ มาเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะครับว่าอิฟลินนี่มันจะเกรียนขนาดไหน
The night is my veil.
ตัวผมมันชื่ออิฟลินนะ มัน wind walk ตลอดเวลา และที่สำคัญนะ flash กับ teleport นี่ cooldown นาทีเดียวเท่านั้น บอกเลยใช้เล่นเลย
I must.
เลเวลเลเวลหนึ่งก็เอาละ มา ใครเปรี้ยว เปรี้ยว มัน มันไม่สู้อ่ะฮะ มันไม่เอาอ่ะ
The darkness.
<laughs> มันไม่ใจเหรอพี่
มันไม่ใจเลยอ่ะ เดี๋ยวผู้ชมดูการเคลียร์ minion ที่ดี แล้วกลางผมเจอใครนะไม่ได้ดูแล้ว โอ้โหดูการ
It takes a lot of effort to move like this in heels.
การ ใช้โคตร skill ในตำนาน การเจอใครวะทำไมไม่มีใครมาวะ เอ้ยล่างบวกบอกนะ ไม่มันเลยวะอาเซียมาเว้ย
If
มันมาแล้วมันมาแล้ว มา กูจะไล่มึงกลับบ้าน อาเซียกูจะกูจะไล่มึงกลับบ้าน เอาดิฮะ เอาเปล่า เอาเปล่า มึงเอาเปล่า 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 บอกเลยว่าความเกรียนนี่เกรียน เกรียนมากเอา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 ไม่ไม่เข็ด ไม่เข็ด ไม่เข็ด เดี๋ยวก่อน ไปเกรียนเล่นอื่นดีกว่า เฮ้ยเล่นอื่นไม่บวกเลยวะ
Shadows beckon.
อาเซีย
ตัวผมมันกอดป้อมอยู่เนี่ยจ่า
ฮะมึงเอาฮะ อาเซียไม่เอาอะฮะ มึงเอา มึงเอานะ มึงเอานะอาเซีย
The night.
บอกเลยว่าอีฟลินนี่เกรียนมากเลยอะ ดู ดูการเคลียร์ minion เดินทัวร์แล้วเดี๋ยวออกของกัน โอ้ยบนนี้แม่งหน้ามาก กูจะไป กูจะไป อ้าว คิวกันแล้วว่ะ อาเซีย กูจะเอา กูจะเอา อืมกูจะเอาไอสัตว์ กูจะเอา กูจะเอา กูจะเอาบอกเลย ตายปะวะ ไม่ตายด้วย เย็ดแม่ โอ้โห โหดสัตว์อะไรขนาดนี้ เฮ้ย มันมาเว้ย คล่องเปล่า อาเซียมึงคล่องเปล่า คล่องเปล่า มา คล่องก็เจอกันหน่อย เลือดน้อยว่ะ โอ้ยเชี่ย เสี่ยงจะโดน shutdown มาก
It takes a lot of effort to move like this in heels.
อาหารมันเริ่ม เยอะ อุ้ยอุ้ยชิแม่งเอาว่ะ มันเอาว่ะ โอ้โห มันเอาว่ะ มึงเอาฮะ ฮะ
โซน่าโคตรโกงอ่ะพี่
ไอสัตว์ กลัว มันกลัว มันกลัว มึงกลัวกูทำไม มึงกลัวทำไมไอ้สัตว์มาดิ มึงกลัวกูทำไมฮะ โอ้โหโอ้โหเข้าออกเป็นสเต็ป ไม่ได้แดกกูหรอกเอาวะล่ะ มึงจะเอาวะล่ะฮะ หืมหืมไอสัตว์ ไอสัตว์เอาเหรอฮะเอามึงจะเอา
แลมเบด
มึงจะเอาเหรอ
ศูนย์เจ็ดเลยนะ
โอ้ บอกเลยว่าอีฟลินนี่เกรียนมาก
The night.
เอาเอาเอาอาเซีย
ยังไม่เข็ด
มา มึงยังไม่เข็ดมึงยังไม่เข็ดมาไม่เข็ดมึงมามึงมาไอสัตว์มึงมา เอื้อลาก่อน เอื้อจนได้ เลนไหนมีเหลืองเลนนี้มีเหลืองเหรอ มึงมีเหลืองฮะไอสัตว์มึงมีเหลืองเหรอ มา ไหนใครจะเอา
เลนล่างนี่สบายเลยนะจ๊ะ
ช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อน ช่วยหน่อย อืม โอ้โหมึงไม่ต้องช่วยก็ได้ไอ้เหี้ยกูคนเดียวเลยเนี่ย บอกเลย มา อาเซีย อยากได้อยากโดนก็มาเจอกันหน่อย มันไปไหนกันหมดแล้ววะ มังกรก็ได้วะ บอกเลยว่าเลือดเรานี่เยอะมากนะหกร้อยเนี่ยไม่ใช่หกร้อยนะเป็นหกร้อยเคนะประมาณหกแสนกว่า โอ้โห โอ้โหบอกเลยว่าอิฟลินนี่มันมาก เดี๋ยวเดี๋ยวล่างเดี๋ยวไปนะแป๊บนึง มาละกูมาละ อ้าว
โอ้ยมันตายแล้วพี่
อะไรวะ
ตัวโคตรเกรียนนะสองตัวโซน่ากับเอ็นเลียว skill กันมันเลย
นี่ บอกเลยว่าด่านป้อมนี่แป๊บเดียวเท่านั้น
พี่ดูลำ skill
เฮ้ยมันมาปุ๊บเอาเลยนะ หืมหืมหืม หืม
อาเซียเจ้าเก่า
เอาฮะเอาฮะไอสัตว์เอามึงเอาอะฮะ
โอ้จ้า ติดไปแล้วนะ
เอาเอาเอาทาริกทาริกจะเอา
นี่ไงเรียกเลย
จะเอาจะเอาใครจะเอา
<laughs>
มา เดือดแล้วไอ้เหี้ย กูมีบาลอนด้วย ผู้ชมสังเกตตังค์ตังค์ที่จะสามพันแล้ว มันหมันมันหมันมันอยากโดนมันอยากโดน มันอยากโดน มันหมันมันหมันมันอยากโดน โอ้ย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 ไม่ไม่ไม่ กลับบ้านเถอะ ของแม่งมีชิ้นเดียว
เบี้ยนี่ล่ำซ้ำเลย
ล่ำซ้ำกันเลยทีเดียว
<laughs>
ความเร็วเคลื่อนที่เราเพิ่มขึ้นด้วยนะหกสิบหน่วยคุณผู้ชมดูดิดูมันใช้สับสับตีนแตก
It takes a lot of
สัตว์ตี
โอ้
effort to
แต่
โหโหดสัตว์รัสเซีย โอ้โหคอกิ แฟดนี้บอกเลยใช้เล่นกันเลย โอ้สองตัวนี้บอกเลยเป็นเป็นขี้แน่นอน
I must.
ไม่นะฮะ ยังไง
ใช่เลยนะ
วิ่งหนีอิฟลินนะฮะเอาเด้เอาเด้เอาเด้กูต่อให้มึงสองเสาไอ้แม่
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเวนเอาอะ มึงเอาหาเวน เอาเอาก็มาโอ้โห กูก็จะโดนตันขนาดนี้ ไอ้เพื่อน เพื่อนอย่าเพิ่งรีบตายเพื่อน ก่อนไรวะเอาวะ double triple kill แน่นอน
From the darkness.
โอ้ดูท่าสนุกดูท่าจะสนุก teleport แป๊บ มาไหนวะ มันไปไหนแล้ววะ
ไหนบอก
โอ้โหนี่นะมึงฮะ มึงยังไง โอ้โห
เข้มกันเลยทีเดียว
จะรีบดันไปไหนเพื่อน เพื่อนมึงจะรีบจบไปไหน ยังไม่ทัน solo Baron โชว์เลยถอยก่อนถอยก่อน
The night is my veil.
โอ้โห คุณผู้ชมสังเกตดูนะว่า skill หนึ่งผมเนี่ยกี่วิดูนะ ศูนย์จุดสอง วิ ยังแรงอ่ะเอ้ยยังไวอ่ะและแรงมากด้วย
Shadows.
วันนี้แค่สิบนาทีเองนะจ๊ะ
โอ้โห สิบนาทีล่อไปสามสิบ
แม่งสนุกสนานกันเหลือเกิน
สามสิบคิวแล้วอ่ะ สี่อ่ะสี่สิบละ สามสิบเก้าอีกตัวตัวเนี้ยสี่สิบ ปล่อยเขาสนุกกันไปก่อนเรา เราออกของให้มันเป็นประโยชน์กับตัวเราก่อน นี่
This way.
ดันป้อมล่าง แว้นนี่แว้นกันแบบ แว้นแบบ non-stop เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบเอ็นยังไม่
มันมันเอ็นกันแล้วพี่
เวน เวนฮะเวน เอาเหรอฮะเอาเหรอฮะ หืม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 
เอ้า โดนไป
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ฮะ
อย่ารีบ มันเร็วเกินไปไหมเนี่ย
มึงออกมา มึงออกมา
อ่าไม่เกิดต่อแล้ว
เออนั่นแหละ ฮะมึงออกมาไอ้สัตว์มึงออกมา
เอาเอาเอากล้องพี่
มึงออกมามึงออกมาไอ้สัตว์โอ้ บอดตี เห็นไหม
ให้มันกันก่อนนะ
บอดตีแห้งเลย ให้ให้มันกันก่อนให้มันกันก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเมาเมาไหลเมาไหล เอาเว้ยโอ้โห ตาย
ต่อหน้าเลยนี่ให้มันกันกัน เอาโซน่าไปทำอะไรนะ
ให้มันกันให้มันกันปล่อยมันไป โอ้โห จี จี จบละ ไอ้ยังไงก็ขอกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมไปก่อนอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิป URF อีกสักคลิปแล้วกันมั้งแต่อาจจะมีคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมนะฮะเป็นกำลังใจให้ด้วยติดตามชมคลิปใหม่ๆผมนะครับแล้วก็น้องเอก กลับลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ